นะครับ เอามาเช็ดขาได้ขาหน่อยๆครับผม
โอ้ ไม่มีหลุดไปสักตัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คิริมา Sukhothai คือเก่าพี่น้องหากินไก่บ้านนี่แหละครับผม น้ำก็ยังพอไหลอยู่ครับพี่น้องนี่ อ้าว สองตัวครับผม แต่มันก็ไหลบ่แห้งบันไดพี่น้องก็ว่าก็แห้งเตยเพื่ออะไร ไหลบึมๆอยู่คน
ไม่ไหลแรงได้ไงดูนะ <laughs>
ยังแห้งอยู่ครับ
หมี
ถึงเวลาเขาจะปิดประตูน้ำ อันนี้8 ศอก 2เส้นเครื่อง N20 ลงครับพี่น้อง ยอดำครับผม ยกที่2เส้นเครื่องครับผม
อุ้ย
เอา
อุ้ยมืดมืด
โอ้ย
ปลาสามมุมเหรอ
ปลาสามมุมพี่น้องเอ้ยเห็นตัวปลา3เส้นก็ได้พี่น้องสิ สามหนุ่มสามมุม ไปอยากได้ย่อกระทักเข้ามาได้พี่น้องเด้อย่อดำย่อขาวกระโปรงยกย่อกองแกงอลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้พี่น้อง พี่น้องทั้งฟังลาวกับทรงคือกันครับโทรมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนพี่น้องว่าทรงแบบไรครับผม บางทีโทรมาผมไม่รับสายคือผมยกย่ออยู่ด้วยพี่น้อง เดี๋ยวกลับจากยกย่อเดี๋ยวผมโทรกลับครับผม ช่วงนี้บางทีปลามันก็ขึ้นนะครับบางทีก็ยกเพื่อนนะ
นู่นมาแล้ว
นั่นแล้ว นั่นแล้ว เห็นตัวปลากับสะอ้อนพี่น้องเอ้ย
เอา ลวงดังจม
บ่ผ่านเกณฑ์ ยกกันก็ยังพอมีคนยกอยู่ครับผม บางคนมันบ่ติดเพิ่นก็กลับกันแล้วนะ
ยกฮอตคำฮอตมืด บางคนยกจนมืด
คนเพิ่นมัน บ่ติด มันก็เมื่อยพี่น้องยกบ่ติดมันก็ <laughs> ย่อกันนัก พากันกลับเลยครับ
อุ้ยไปเยอะไปเยอะ โอ้ไปอีก มีการโดดข้ามไปอีกนะ เอา
สั่งมัน <laughs> มันย่อขาดพี่น้อง ปลาตัวมันน้อย
มันรู้
มันรู้ครับผม
มันรู้ตายอ
ตายย่อครับผม ยกสิกับพ่อได้พี่น้องยกไป2ตัว3ตัวกับพ่ออยู่ได้ครับผม มันก็ พอได้ยกครับพอได้มัวนะพี่น้อง ไก่บ้านเจ้าของนี่ครับ บ่ได้ไปไกลพี่น้องไปไกลได้ก็บางทีมันบ่ติดจังสินะ มันก็เมื่อยครับแบกย่อไปครับผม
ไปกลับไม่ใช่ใกล้ๆ
นำมามันก็พอได้ยกไก่บ้านกับใครครับ คือเงียบเหรอรอบนี้
เอ้าไปซ้ำ
โอ้ปลากีเดือดไงพี่น้องเลย
ตัวนั้นหัวจะทะลุแล้วตุ้ม
ปล่อยมันไปซะตัวนั้น มันเป็นน้ำวนเข้ามาเลยพี่น้องหมุนนี่
มันหมุน
หมุนครับน้ำมันหมุนเข้ามาเนี่ยนะครับผม
แต่ฝั่งนู้นจะเป็นน้ำพุ่ง
แต่ฟังผลมันว่างบ่ได้พี่น้องแต่ปลาโดดดีครับทุกคน
ปลาโดดบ้งแบ๊บ้งแบ๊เลย
มันชันนะครับเป็นคล้ายๆหน้าผาลงมาเลยนะครับนะ
นาพายว่าวางยอมได้ปิวนี่สิ
ยานยังยานค้นมือน่ะไปเลยนะ น้ำมันแห้งครับทั้งบน ทั้งเลิกน้ำ
เอาบ่อยู่แล้ว เฮ้ยไปแล้วไปอีกแล้ว เอา
โอ้มีปลาอยู่วัน
มี พลิกไปปั๊ม
บ่ได้ติด3เส้นมานำพี่น้อง
<laughs>
เพราะ3เส้นมันก็ยกง่ายนะครับเพราะมันห่าง
ใช่
มันก็เบาครับขัดตัวปลาได้ว่าปลาตัวน้อยมันก็สิ
คัดปลาพร้อม มันก็สิรู้ลงไป
รู้ไปครับผมเดี๋ยวไปคัดปลาเลย3เส้นนะสบายอยู่ของ
ทึม มาแล้วโอ้ย ยังจะโดดไปอีก
โอ้
ติดเอาติด
ติดหลัง ไปเก่งครับ นี่นะมันก็มวนพี่น้องเอ้ยยกมากก็เอินกันติดบ่ติดจังซั่นนะ ไหลๆก็พอได้ยกครับผม ขาย่อหมดเด้อพี่น้องช่วงนี้ ขาย่อดามย่อหมดครับผมถามเขามาหลายครับ ผมมัน ส่วนมากเขาจะซื้อไว้ช่วง ที่เอามาพี่น้องลงคลิปนะเขาจะซื้อไว้เลยครับซื้อไว้เก็บไว้เลย บ่แม่นฮอดหน้าฝนยังมาซื้อจังซั่นนะ
ไม่ทัน
บ่ทันเลยครับผมเพราะว่าช่วงนั้นมาเขาก็เอาคนละ4ชุด5ชุดครับเขาเก็บไว้นะ
ได้อะ เขาเอาไปหมดอ่ะ
เพราะมันหายากพี่น้องขาย่อ บ่ได้หาง่ายครับผม
ดึงแล้ว นี่ ปลาตะเพียนไอ้ที่ดึงไม่ใช่อะไรปลาตะเพียนนะ
ครับ ปลาตะเพียน
ยอสั่นสะเทือนเลย
ถ้าอยากยกย่อครับมือใหม่ครับอยากยกย่อยกหยังหาขาย่อให้มันได้ก่อนครับผม หาขาย่อให้มันได้ก่อนจึงค่อยสั่งครับผม เพราะว่าโทรมาบางทีคุยกันบางทีหันขาย่อบ่ได้ผมก็บ่อยากขายให้พี่น้องเลยมัน เอาไปมันก็ยกบ่ได้นะ
หาอุปกรณ์ก่อน
หาอุปกรณ์มันได้ก็บางคนมือใหม่ดีพี่น้องบางทีมันก็อยากยกอยากหยังนะบางทีก็มีข้องหลังบ้านตามซ้ายเจ้าของจังซั่นนะ เห็นยกติดปลาติดหยังก็อยากยกจังซั่นครับแต่ว่าต้องหาขาก่อนพี่น้องนะ แต่หามันขาสั่นพวก3 ศอก 4 ศอกมันใส่ ท่อ PVC ก็ได้ครับพี่น้อง ท่อ PVC นะครับ เอามาเฮ็ดขาได้ขาหน่อยๆครับผม ตึ๊ก
โอ้ ไม่มีหลุดไปสักตัว เต็มเต็ม
แต่ว่าพวกง่ายๆคือ8 ศอกไปเนี้ยมันจะเอาอยู่บ่อยู่เนี่ยบ่เคยใส่นะท่อ PVC
จะไม่อ่อนอ้วยรวยเลยบ่
มันอ่อนครับ แต่ว่า3 ศอก4 ศอกคือเข็นอันหน้าเข็นเพิ่นเอาท่อ PVC มาใส่อะนะเลยแนะนำครับผมบางหม่องมันหาขายย่อยากครับผม
ไม้เหลาเอาก็ได้มั้ง
ก็เล้าได้อยู่แต่บางคนเล้าบ่เป็นจังซี่ละ
ถ้าขยันเหลา <laughs> ถ้าเหลาเป็นก็เหลาโหลด
เล้าบ่เป็นก็อ่อนอีกเด้พี่น้อง4โด4เดอีก อ๋อไปแผลหน่อยพี่น้อง ไปซะไปซะตัวหน่อย
อุ่น
คูณ
ปลาเขา หรือเปล่า
เขาพี่น้องเอ้ย จะสิมาเขาย่อเขาหยังบ่บุนี่
มันจะมาเข้าให้ปะ ลุ้นกัน
มาเนี่ยคือ ได้โดดเดียวพอรุ่นเนี่ยมันนอนเอ้า
อุ้ย ปลาโดด
โดดแล้วเอ้าเหลือบ่
มาเหลือแท้อุ้ยเหลือ ออกไปซ้ำอุ้ยปลาขยงเอ้า
เฮียพี่น้องเอ้ย
เขย่าแรงไปหน่อย นู่นอีกตัวหนึ่ง ปลาขยงไหม ล่วงล่วง
เอาไว้ไปก่อนไปก่อน บ่อยากดึงครับพี่น้องดึงเข้ามาย่านขาย่อมันหักครับผม โอ้วางไกลเนาะบ่าย
นู่น โอ้ยไวเวียกไวไกลแท้
วางไปดักเปล่า
ลายโยกดิ
ขาย่อยกหักนี่ งานเขาเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ ติดเสย
โอ้ พลิกไปเถอะหัน
พลิกไปซ้ำ ขายยอมันม้วนอ่ะ
น้ำมันแห้งครับ เดี๋ยวพี่น้องพักมือไปในตัวกัน พัก
ผักตบ
โต๊ะครับผม
โอ้
เฮียเฮียเฮีย ตัวนี้ตัวหน่อยคะกันไป
นู่นหูนู่น
จับอยู่
โดดที่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนู่น แต่ทางนั้นมันปีนป่าเปล่า
ว่าน่ะมันหมุนขึ้นมานะมันลบอยู่ใน
นั่นไหม
งาไม้บางไงน่ะ มันลบอยู่ห่างอยู่
มันมีงะมันมีกิ่งไม้ใหญ่เห็นไหม นู่นน่ะ
เดี๋ยวก็หมุนรุดมาพี่น้องเลย ผมมองห่างกับติดปลาดีครับมองนั้น แต่มันยืนบ่ได้น้ำมันสูง
น้ำมันสูง
ครับต้องให้น้ำมันยุบลงไปก่อน
วางยอไม่ได้ติดต้นไม้ด้วย
ติดต้นไม้นะพี่น้องเดี๋ยวย่อขาดเสียดาย หมองนี้ก็พอได้อยู่
โอ้ปลาตะเพียน เอา คือเฮียไปบวงเหรอ
มองนี่ก็พอได้อยู่ครับผม
มันก็ได้อยู่แหละ
ยกมองได้ก็คือสิลงหันที่แรก
อืม <laughs>
<laughs> มันทำเล่ทำหยังมัน
มาดูทำเลแล้วมันมาได้
บ่ได้ครับผม แต่มาลงหม่องนี้เบิ่งก็มันก็ติดอยู่ โตสองโตสามโตเนี่ย มันจะแบบมาโตเป็นฝูงครับ แต่ว่าอาศัยว่าปลามันตัวใหญ่พี่น้องมื้อนี้
อืม
ตัวงามขนาดครับ บ่มาหลงได้บ่ปลาสวายจักตัวสองตัวได้บ่
อืมอุ้ยอุ้ย
เอาติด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  ใหม่แล้วพี่น้อง งามงามใหม่ สามโตสี่โตสิละครับแต่พออยู่ได้ ดึงเรา
ดึกแล้วดึกแล้วอุ้ยไปอีก โอ้ยที่ดินแรงๆนี่คืออีนี่
หัวแข็งแล้วมั้งไปบ้างหันตัวพวกไงอ่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่
โดดไปตัวพวกไงไหม
โดดอย่างสูง ขนาดว่าสูงแล้วยังโดดไปอยู่ โดดเจียงคัก
จ้า ไป น้ำแห้งนะพี่น้องเพิ่งปลามันก็ติดดีพี่น้องงัดเอานะครับยกบางทียกสโลมันก็บ่ทันมันน่ะนะ
โดดออกหมดอ่ะ
โอ้โห เขาบ่เขาเขาบ่เขา
โอ้ปลาอะไรอ่ะมันจะมาหอดบ่
ลงมาบ่
มาถึงครับ
ถึงกับว่าเป็นหยังให้ไล่ ปลาหน่อยมาเขาอยู่ ปึ๊บ เก็บเล็กผสมหน่อยไปพี่น้อง
<laughs> นี่ก็ได้หลายเองแหละ
บาทหน่อยบาทหลายค่ากันไปครับ
ดึก โอ้ ยังไปอีกอ่ะ
ไปอีกอยู่ ฝ่าวงัดก็ยังบ่ทันอยู่ เห็นมันน่ะมันมาจากกำแพงพี่น้อง ครับทางนั้นถ้าเป็นแถวบ้านผมแถวทางคีรีมาศนี่น้ำมันจะมาจากกำแพงครับ บ่ได้มาจากทาง Sukhothai อะนะ อันทางกำแพง เปิดมาให้ ยังในโยกพี่น้อง อาจจะมาทางประพานกระต่ายล่ะครับ
น้ำจาก Sukhothai เข้ายางซ้าย
ถ้าเป็น Sukhothai เขามาทางย่างซ้ายครับ
ออกน้ำเรื่อง อีกไปอีกเส้นหนึ่ง
อันนี้มันก็ไปถึงละปากพระพุ่นแล้วครับเนี่ย ขอได้กินกันไหม
พอได้อยู่จ้า
<laughs> พอได้อยู่ครับ
โอ้โอ้งามไหม
โอ้ไก่ โอ้ ไป
ยกพิษ
พอได้ครับทีละตัวสองตัว เอาไปอีก
เดี๋ยวตอนนี้
โดนเอาอีก
ยกไปทันมันอะ
เดี๋ยวไปทัน
จ้ะ โดดเก่งเลยอะ
ยกมันตรงไหนกันบ้างแล้วนะ
นั่นน่ะตรงข้างหลังนู่นก็มี
ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีนะ
ข้างหลังนู่นก็มีตั้งหลายคนอะ
เหลือปะ ไปแล้วไปแล้ว
เหลือแล้วอุ้ย เหลือให้สองตัว <laughs> ไปหมด <laughs> เอ้ยโดดเก่งคัก
เดือดเก่งครับพี่น้องเลย
เหลือตั้งสองตัวเลยเหลือไว้ให้
ให้สองตัวพี่น้อง ปลาสอยปลาขาวพี่น้อง
ฮึม โอ้ ดินแรงๆเลย
ไปแป๊บ ซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ ตัวขนาดซ้ำนี่ครับ แป๊บ ไปแล้วเหลือปะ
เหลือ ยอสั่นสะเทือนอยู่
ตัวใหญ่นี่คือปลากุ้มพี่น้อง หรือปลาสอยเกตที่นะเดี๋ยวงูอย่างนี้ไปกุ้มปลากุ้มที่ว่าอีกแล้ว แต่ละหมองมันเอิญมาคือกันนะพี่น้อง
แถวนี้เอิญปลาอ้อยปลาสร้อยเกตที
สอยเกตทีครับ อันลูกนุ่นก็
ปลาคุราม
คุล่ามครับ
ฮึม
เดี๋ยวมันบ่วงก็เล่นยกล่องยกเบิ้งอะนะ
<laughs> ตัวติด
โดดบ่โดด
มีอยู่ตัวหนึ่ง
ทางงัดตัวหนึ่งครับผม มาเป็นปุ่มอีกบ่ อุ้ย
อุ้ย
อู้เอ้า ปลากระแยงคือบ่มาละบ้า
หายไปเลย
หายไปเลยพี่น้องปลากระแยงมาสิได้ไปแกงนะครับผม ติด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 งามมองงามไหม เดี๋ยวนี้มันนี่พี่น้องเลย บอกจะเกลือ
มันพันเลย
มันพันนะมันพัดเข้าไปพี่น้อง ไปดูดู หมุนมาอีกแล้ว มันแห้งมากเลยเอ้า โดดเอ้าโดดกระยก รู้ไปหมด
มาแล้ว เริ่มขยับมาแล้ว ไปอีก
สามเหลี่ยมมาให้ตัวหนึ่ง ปลากลุ่มใหญ่ๆ 2-3 ตัวหายไปเลย หายไปแถวทุกป่าตอนนี้
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งดูนี่พี่น้องฮะมัน ปลามัน หมุนเข้ามา โดดไปแล้วโดดไปแล้ว
ไปตัวหนึ่ง โอ้ออกไปอีก
เอ้ยหลุดตัว หลุดในฝัน ตัวหน่อยมันโดดไปบางหัน ไปยังตัวหน่อยไปโดด ฮึม มาแล้ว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  กระโดดสูงขึ้นกันเลยนะ มาแล้วพักซบนะ ขามันน้ำบ่ โอ้หัวแตกวะ
นั่นน่ะ โอ้ย
ไปมืดละมั้ง
ยังเหลืออยู่
ต้นดำอยู่ โดดแน่นครับ เดี๋ยวไปก่อนพี่น้อง ผักไปในตัว ติงบ่ติง ติงบ่ติง
ดึงแล้ว
ไปแล้ว
ไปหมดแล้ว
บ่เหลือ เหลือยังไม่หายแล้วนี่
<laughs> เหลือไว้ตัวหนึ่ง กับลูกบักตาลเป็นบ่
ลูกตา ไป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 
กับลูกบักตาล
ไปแล้วเบิด
เดี๋ยวคุณเปรียบไว้ให้
กลับกันแล้วพี่น้องบางทีมันบ่ติดบ่หยังนะครับ เดี๋ยวพอได้กินกับกราบ
ฮึม
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดละ
นี่ดิ
พี่น้องเอ้ย เห็นตัวปลาก็เป็นตะโยกพี่น้องตัวเดียวก็เป็นตะโยกครับแบบนี้ตัวใหญ่แบบนี้ อึ๊บเฮ้ย
อุ้ย
มิดจีรี เอาหมดท่านพี่น้อง กลับขึ้นกันแล้วครับผมเนี่ย ยกขึ้นไปบ่เนาะพี่น้องคุณละ คุณละ
เอาฮึบ <laughs> เห็นไหม
มาอยู่พี่น้องมาเนี่ยเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับจังได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม